สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับไปในเสาร์ของมือวันที่หนึ่งนะคะเดือนกันยายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะพี่น้องคะโค้งสุดท้ายค่ะแนวทางจากพ่อ fc สระบุรีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ่อ fc สระบุรีเล่ามั่นใจมากๆมั่นใจว่ามันสิมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแล้วหายมากคู่เดียวเท่านั้น เป็นสามตัวคู่เดียวเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะนอกจากสิมีแนวทางของพ่อ fc สระบุรีแล้วนะคะเมื่อคืนนี่เบิ่งแล้วรวยฝันฝันอีกดิพี่น้องเออว่าสิบ่บอกสุฟังกะย่านมันมาซะนี่พี่น้องคะแต่ว่างวดงวดเนี่ย แอดฝัน โอ้ยหลายหลายนะคะพี่น้องคะแต่ว่าแอดก็สิเอาเฉพาะโค้งแรกที่แอดฝันเนาะอ่า พอประกาศผลของมือวันที่สิบหก คืนวันที่สิบหกแอดกับฝันแอดสิเอาโค้งนั่นโค้งโค้งต่องวดให้พ่อพี่น้องนะคะแล้วก็มือคืนนี้ให้พ่อพี่น้องนะคะพี่น้องคะเพราะว่าถ้าเอาหมดนี่พี่น้องโอ้ยแอดนำมึงมันมีเจ็ดแปดแผ่นพุ่นนี่พี่น้องอืมก็เลยว่าให้พ่อพี่น้องนี่ล่ะบ่รู้ว่าสิจังใดเนาะพี่น้องเนาะสิเข้าหรือบ่เข้ามันสิเข้าแผ่นใดแอดก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเพื่อ อ่าบ่ให้พ่อพี่น้องเสียเงินหลายนะคะแอดก็สิเอาเฉพาะโค้งต่องวด นะคะแล้วก็ อ่ามื้อคืนนี้นะคะพี่น้องคะเปียแนวทางของแอดมันหลายงวดนี้ จักฝันอีหยังแน่หรือว่าแอดอ่าคิดมากเกี่ยวกับอ่าตัวเลขกับบ่จักเนาะพี่น้องมันก็เลยฝันหลายซั่นดิพี่น้องอืม เนาะแล้วก็แนวทางของพ่อ fc สระบุรีนะคะเดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆสิเอาเสียงคลิปเสียงเราลงสู่ฟังโอ้พอเรามั่นใจมากๆเลยพี่น้องเราหายมากคู่เดียวเท่านั้นนะคะพี่น้องคะเอาเอาแนวทางของพ่อ fc สระบุรีก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แนวทางของพ่อ fc สระบุรีนะคะเราหายมากคู่เดียว มื้อนี้มั่นใจมากๆพี่น้องคะมั่นใจมากๆสามตัวเม็ดเดียวนะคะก็คือห้าศูนย์ห้าพี่น้องคะห้าศูนย์ห้าแล้วก็กันไว้ก็คือห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าตัวกันก็คือห้าห้าศูนย์ซ้ำนี่แนวทางของพ่อ fc สระบุรีมีซ้ำนี่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้ว นะคะพี่น้องคะ แต่ว่าโค้งแรกที่เราให้เนี่ย แอดบ่ได้ลงเด้อพี่น้องแอดส่งเข้าไปในกลุ่มนี่คือมันแนวทางของพ่อเรามัน โค้งแรกเนี่ยบอกอีหลีเลย <laughs> พ่ออย่าเครียดเด้อแต่ว่าไอ้ก็ส่งเข้าไปในกลุ่มให้เราอยู่นะคะบ่แม่นว่าเอาของเราถิ่มนะคะของเราไอ้ส่งเข้าไปในกลุ่มอยู่ คือ เต็มหน้ากระดาษพี่น้องเออของพ่อเรานะคะโค้งแรกเนี่ย แต่ว่าเราในโค้งแรกนี่พ่อเราเน้นให้ศูนย์เจ็ดนั่นล่ะ ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า งวดไอ้ในโค้งแรกแต่ว่าแนวทางพ่อเราเต็มหน้ากระดาษหนึ่งพี่น้องเพีย เกินสิบสองคู่อืม ไอ้ก็เลยส่งเขาไปที่กลุ่มแต่ว่ามื้อนี้พอเราให้มาคู่เดียวโค้งสุดท้าย พี่น้องคะของเรามีหาศูนย์หามื้อนี้นะคะหาศูนย์หาแล้วก็ตกกันก็คือห้าห้าศูนย์เนาะพี่น้องบัดนี้นะคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะอืม เมื่อคืนนี้ สิเว้าความฝันสู่ฟังพี่น้องแอดกะเมื่อคืนนี้เนาะแอดกว่าสิลงคลิปแล้วแอดก็ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มห้าทุ่มกว่าสิกินข้าวกว่าหยังแอดสิได้นอนประมาณสี่ห้าทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้อง แล้วก็มื้อเช้านี่ก็ตื่นตีสี่แต่ว่าแอดฝัน ช่วงใดก็บ่รู้ล่ะประมาณช่วงตีสามหรือเปล่าก็บ่แน่ใจนะคะฝันขึ้นมา แต่ว่าแอดแอดมันมันมันบ่ชัดปานใดแต่ว่าในความรู้สึกน่ะคิดว่า มันสิเป็นตัวนี้นะพี่น้องในความรู้สึกเนาะ ตัวที่แอด ฝันเห็นเนี่ยอยู่ดีๆก็ขึ้นมาเป็นตัวเลขเลยนะคะพี่น้องคะบ่รู้ต้นสายปลายเหตุนะคะอ่าอยู่ดีๆก็เห็นเป็นตัวเลขเลยก็คือเจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้าแต่ว่ามันมันในความรู้สึกเนี่ย บ่แน่ใจว่ามันเป็นเจ็ดสองเก้าหรือว่ามันเป็นหกสามเก้าซันดี้พี่น้องแอดก็เลยเขียนไว้ทั้งสองคู่นะคะแต่ว่าในความรู้สึกนี่ก็คือสองคู่นี่ล่ะบ่เจ็ดสองเก้ากับหกสามเก้าพ่อแม่พี่น้องอืมมันประมาณนั้นนะคะก็เลยกันไว้นี่เจ็ดสองแปดกับเจ็ดสามเก้าค่ะอันนี้คือโค้งเมื่อคืนนี้ที่ฝันนะคะพี่น้องคะแอดก็บ่แน่ใจ เพราะว่ามันมันเป็นตัวเลขสีดำแล้วก็มันมันมันมีคือจังมันถืกน้ำแล้วมันกระจายออกตัวเลขมันมันบ่ได้จับตัวกันเป็นก้อนให้เราเห็นชัดเจนจังซี่นะพี่น้องคะแต่ว่าในความรู้สึกในความฝันเนี่ยมันคิดว่าคิดว่าสองคู่นี้บ่เจ็ดสองเก้ากับหกสามเก้าจังซี่นะพี่น้องอืมนี่ล่ะ บัดนี้นะคะแนวทางโค้งแรกของเบิ่งแล้วรวยนะคะแนวทางโค้งแรกของเบิ่งแล้วรวยที่เบิ่งแล้วรวยฝันเห็นแปดห้าหก ศูนย์สาม ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ชุดนี้ชุดนี้เขาเล่าสามรอบพี่น้องเขาเล่าสามรอบสามลบเลยนะคะพี่น้องคะเขาเล่าสามรอบสามลบ รอบแรกวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดนี่เขา ห้าเก้านะคะพี่น้องคะวันที่สิบแปดนี่เขาห้าเก้าที่แอดให้ไลไว้นี่วันที่สิบแปด มือต่อมา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบออกศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดแล้วก็อีกมือหนึ่งสามตัวของแอดนี่สามตัวโตด เนี่ยมันคือมันออกล่าไปแล้วสามชุดพี่น้องนี่นี่คือโค้งแรกที่แอดให้มือวันที่สิบ สิบเจ็ดเสาร์วันที่สิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะบัดนี้มันไปออกล่าวสามเทีย แอดก็เลยบ่แน่ใจว่าชุดนี้มันสิมาอีกบ่เนาะแอดก็เลยให้พ่อพี่น้องได้พิจารณาพร้อมสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะ ฮะละพี่น้องบัดนี้เฮาก็มาแคปหน้าจอกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางโค้งแรกมื้อวันที่สิบเจ็ดเสาร์วันที่สิบเจ็ดนะคะที่แอดปล่อยมาเนี่ย ตั้งแต่วันที่นี่สิบแปดเขาตัวนี้พี่น้องมันเป็นงวดนั้นสิบแปดมันเจ็ดเก้าหาเนาะของแอดมันเป็นแปดหาเก้าของแอดเขาหาเก้าต่อมาวันที่ยี่สิบนี่เขาเจ็ดศูนย์ นะคะแล้วก็ต่อมาอีกเขาสามตัวแปดหาหกแต่ว่าเขาเป็นของแอดนี่มันเป็นโต๊ดนะคะของเพิ่นเขาเป็นตัวตรงตัวใดบ่รู้แต่ว่าของแอดมันเป็นแปดหาหกมันตรงกันทั้งสามตัวนะคะมันก็เข้าเพื่อนบ้านไปแล้วสามคู่นี่พี่น้องแอดก็เลยบ่แน่ใจว่าชุดนี้มันสิมาอีกบ่ อันนี้คือแนวทางโค้งแรกของเบิ่งแล้วรวยเนาะพี่น้องแล้วก็มีหลายโค้งดีๆพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่ฝันหลายมากๆอันนี้ก็แม่น ฝันวันที่ยี่สิบสอง นะคะอันนี้แต่ว่าชุดนี้ก็แล้วแต่พ่อพี่น้องสิพิจารณานะคะหนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้านะคะวันที่ยี่สิบสองนะคะอันนี้เป็นมืออ่าวันที่กันลงวันที่ผิดหรือเปล่าเนี่ยวันที่ยี่สิบสองก็มีสองอันอ่ามีอันยี่สิบสองค่ะพี่น้องอืมอันนี้แต่ว่าแอดว่ามันหลายโพดนะพี่น้องค่ะอันนี้วันที่ยี่สิบละพี่น้องแอดสิให้พ่อแม่พี่น้องตะโคงตะโคงแรกเนาะพี่น้องใช้ตะโคงแรกอันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเอาชุดนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาชุดนี้เอาชุดนี้นะคะแล้วก็ชุดชุดเมื่อคืนนี้ที่ฝันนะคะที่แอดฝันเห็นเจ็ดสองเก้าแล้วก็หกสามเก้าเนี่ยนะคะเอาเอาสองชุดนี้ให้พ่อพี่น้องอ่าอย่าเพิ่งลงทุนก็ได้นะคะพี่น้องเบิ่งไว้ก่อนเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้แอนยอมรับนะคะว่ามันฝันดูมากๆพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะอันนำไปอ่าเบิ่งก่อนก็ได้นะคะยังไม่ทันได้ลงทุนกับเบิ่งก่อนนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของพ่อ fc สระบุรีนะคะพี่น้องคะตัวที่เราเน้นห้าศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีตัวกันก็คือห้าห้าศูนย์นะคะพี่น้องคะเรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับอ่าชุดนี้นะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่ามื้อนี้นะคะของเบิ่งแล้วรวยแล้วก็แนวทางของพ่อ fc สระบุรีค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อ fc สระบุรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดอ่าติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับลูกแอด
สายด่วนติพ่อ
สายเข้าโค้งสุดท้ายเรียกไอ้เรียกในเรียกในก่อนขั้วเฮานี่ล่ะ
โอ
เรีย้กเรียกพ่อนี่ล่ะแต่ว่าหาคักแล้ว
ค่ะ โอ้ค่ะ หาคักแล้วแม่นบ่พ่อ
เอ่อหาคักแล้วมีตัวเดียว
โอ้เอาเอา
อันศูนย์ห้าศูนย์เฮ้ยห้าศูนย์ห้าเด้อ
ห้าศูนย์ห้าค่ะ
เอ่อกันไว้แน่ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
กันห้าห้า
ตัวกันเออตัวกันมัน
เออตัวตรงมันนี่คือห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าตัวตรง
อืมตัวกันห้าห้าศูนย์นะพ่อ
เออ
เออค่ะค่ะได้ค่ะ
เออเออมีสายเดียวนี่เด้อตัวเดียว
ได้ได้จ้าจ้า
ตัวเดียวเดี๋ยวออกพร้อมช่วงบ่าย
ฮะโอเค
<laughs> ออกพร้อม
เออ
ออกพร้อมออกออกแน่นอน
เออค่ะค่ะได้พ่อ
อ่าอ่าเท่านี้เด้อ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ